บอกว่ามันเป็นข่าวดีของเกษตรกรเพราะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเกษตรกรเขาได้เฮเนื่องจากว่าผักสลัดที่เขาปลูกไว้เนี่ยมันโตสวยแล้วก็ราคาดีค่ะ
เฮ้ย
สวยจริงๆโอ้
อุ๊ยราดน้ำสลัดลงไปได้เลยไหม
เอาน้ำสลัดมาราดที่สวนเขาเลยได้ไหม
โอ้โฮ
มันจะได้เป็นแบบบุฟเฟ่ไปเลย
มันน่ากิน
มันดูน่ากินดูเขียวดูกรอบนะคุณผักเขาสวยจริงๆอ่ะเขียวชอุ่มทั่วแปลงปลูกโรงเรือนเขาเลยอ่ะ
เออ ค่ะ
ครับ
นะจริงๆต้องบอกว่าผักสลัดที่มันโตสวยได้แบบนี้เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือสภาพอากาศด้วย
อืม เออ
อากาศหนาวเย็นบวกกับว่าเจ้าของก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะที่นี่คือโรงปลูกผักของคุณสุนันท์สาวภาเกษตรกรปลูกผักสลัดบ้านหิน
อืม
หนาวนี่ก็ถือว่า
ดาดตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
ถ้าใน 3ฤดูเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ฤดูที่ปลูกง่ายที่สุดแล้วครับ
เขามีการแบ่งพื้นที่เพาะปลูกผักสลัดไว้2งาน
อา
อืม
ซึ่งจะปลูกผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์อย่างเช่น green oak red oak อะไรต่างๆเยอะแยะ
อุ๊ย ผมชอบมากเลย
แล้ว คุณชอบอะไร
เนี่ยไอ้
อันนี้ผักคอส
คอร์ส
ใช่
ไอ้คอร์สเนี่ยผมชอบมากเลย
คุณลงคอสอะไรไป
โอ้ลงไปหลายคอร์สแล้วแต่ก็ไม่เคยได้กลับมาเลยคนละคอร์สแล้วเฮ้ย
เออ
อันนี้ผักคลอสนะคะก็จะมี red oak green oak อะไรอย่างเงี้ยที่คนนิยมทานด้วยผักคอสนี่จะกรอบมาก
จริงจริง
ค่ะ
แล้วเวลาแบบว่าทานกับน้ำสลัดอะ
เออ
สลัดอะอุ้ยมันเข้ากันอะคุณ
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
คือเขาจะใช้ระยะเวลาปลูกสั้นด้วยสำหรับผักต่างๆนะคะ45วัน
อืม
อืม
45 วันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเขาจะปลูกแบบหมุนเวียน
อืม
แล้วในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผักมันโตดีอ่ะมันงามอ่ะเอาง่ายๆมันงอกงามอ่ะผลผลิตมันสวยงามแล้วมันเป็นที่ต้องการของตลาดมากก็ต้องยอมรับว่าคนหันมาใส่ใจบริโภคผักปลอดสารพิษอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่าช่วงอื่นๆด้วยในช่วงหน้าหนาว
โอ้จริงนะ
เนื่องด้วยผักมันกรอบมันสวยคนเห็นน่ะเราเดินที่ตลาดเราเห็นเราก็อยากกินเพราะมันสวยถูกไหมฮะ
เออ เนาะ
ใช่
ราคาขายกิโลกรัมละ120 บาท
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่ารายได้จากการปลูกผักสลัดในแต่ละชุดเนี่ยนะที่เขาปลูกหมุนเวียนไป45วันเขาเวียนไปอย่างเงี้ยนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทไปจนถึง
โอ้
20,000 บาท
เฮ้ย
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวเลยนะในช่วงนี้45วันอ่ะคุณได้แล้วเงิน
เนาะ เออ
อ้อแป๊บเดียว
ก้อนนี้
เนาะ
แล้วก็ปลูกต่ออีก45วันก็ได้
ค่ะ
เออ
เดือนครึ่งใช่ไหมได้แล้วได้เงินหมุนเวียนตลอดเวลาก็ถือว่าสร้างรายได้อย่างดีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะว่าช่วง
ครับ
ค่ะ
นี้บางคนเดี๋ยวนี้กระเช้าที่เขาไปมอบให้เป็นกระเช้าผักสลัดอย่างเงี้ย
เออจริง
อา
ก็ดีต่อสุขภาพ
เนาะ
เออ
นะไอเดียดีเหมือนกันก็เลยทำให้ยอดขายดีผักก็สวยขายได้ดีด้วย
นิยม
แล้ววันนี้เราถามมาไงว่าคุณชอบทานผักอะไรนี่เริ่มส่งกัน
ใช่
ค่ะ
มาแล้วนะครับ
ผักกาดขาวบ้างผักบุ้งบ้างหรือใครชอบทานผักสลัดแบบนี้ก็ส่งมาได้
อา
ส่งกันมาเพราะจะได้ลุ้นของรางวัล
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
แล้วบอกด้วยว่าทำไมถึงชอบรายการตลอดข่าวของเรานะครับ2 คำถาม2คำตอบเดี๋ยวมาลุ้นกันใครเป็นผู้โชคดีอะ
ค่ะ ค่ะ